ต้นกุยช่ายในท่อบ่อต้นโตพอสมควรแล้ว วันก่อนย่าย่าถอนออกไปนะคะ เพื่อแบ่งปันให้เพื่อนๆ เพราะต้นตรงนี้มีแดดจัด กุยช่ายชอบแดดจัด ต้นจึงอวบอ้วน ตอนนี้ในท่อบ่อจึงแหว่งอยู่ครึ่งหนึ่งค่ะ วันนี้นำต้นกุยช่ายที่ปลูกอยู่ในกระถางที่อยู่ในบ้านซึ่งเป็นพื้นที่ร่มรำไร มาปลูกเสริมเพื่อต้นกุยช่ายที่อยู่ในท่อบ่อไม่แหว่งนะคะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ย่าจะพาเพื่อนๆมาชมต้นกุยช่ายนะคะ ต้นกุยช่ายเมื่ออยู่ในกระถาง นานๆต้นก็จะแน่นกระถางค่ะ เราก็เปลี่ยนนำไปปลูกในพื้นที่กว้างกว่าได้นะคะ ทุกคนคะที่บ้านย่าย่าวันนี้ ลมพัดผ่านเย็นสบายมากค่ะ ลมธรรมชาติค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ที่บ้านย่าย่ามีการแบ่งปันต้นกุยช่าย ก็คือจำหน่ายต้นกุยช่ายค่ะ ก็มีเพื่อนๆทักถามมา ก็จะขุดต้นกุยช่ายที่ปลูกไว้ข้างๆบ้านนะคะจะเลือกกอที่โตๆอ้วนๆนำส่งให้เพื่อนๆค่ะ ต้นกุยช่ายตรงนี้จึงต้องปลูกเพิ่มนะคะ เพราะว่า เมื่อเราดึงไปเขาจะแหว่งค่ะ ในท่อบ่อก็จะแหว่งก็ดูไม่สวยงาม ก็นำต้นกุยช่ายที่ปลูกอยู่ในกระถางเล็กๆในบ้านนำมาปลูกเพิ่ม จะเห็นว่าต้นกุยช่ายที่ย่าย่าถอดจากกระถาง จะเป็นลำต้นที่ยาวเรียว เพราะพื้นที่ในบ้านเป็นที่ร่มรำไรค่ะ ข้างนอกตรงหน้าบ้านตรงนี้มีแดดจัดต้นกุยช่ายชอบแดดค่ะ หากเราปลูกที่มีแดดจัด ต้นกุยช่ายก็จะไม่ยืดยาวนะคะ และจะแตกกอได้รวดเร็ว การผสมดินปลูกต้นกุยช่าย ใช้ดินร่วนค่ะ ผสมด้วยปุ๋ยคอก ดินสองส่วน ปุ๋ยคอกหนึ่งส่วน และแกลบดำสองส่วน เท่าๆกันกับดินนะคะ ก็จะทำให้ต้นกุยช่ายแตกกอได้เร็ว แต่ส่วนผสมดินปลูกของแต่ละบ้านแตกต่างกันได้ค่ะ กุยช่ายใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยละลายช้าก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวก หากเพื่อนๆปลูกนิดหน่อยในกระถางเล็กๆ อาจใช้ปุ๋ยละลายช้า หากปลูกเยอะๆ และเป็นพื้นที่แบบบ้านๆของย่าย่านี้ใช้ปุ๋ยคอกได้เลยค่ะ การปลูกต้นกุยช่ายลงในพื้นที่ที่มีความกว้างอย่างวงบ่อหรือท่อบ่อ จะทำให้ต้นกุยช่ายไม่แออัดในการที่จะขยายและแตกกอที่ใหญ่ขึ้นค่ะ ต้นกุยช่ายจะแตกกอได้ดียิ่งขึ้นเมื่ออายุผ่านไปหกเดือนแล้วนะคะ ช่วงแรกๆเขาอาจจะตั้งตัวอยู่ ก็มีเพื่อนๆถามมานะคะ ว่าปลูกต้นกุยช่ายไปแล้วหนึ่งเดือน ทำไมไม่แตกกอ หนึ่งเดือนนั้นยังไม่แตกกอหรอกนะคะ หนึ่งเดือนต้นกุยช่ายจะขยายขึ้นทางตรง ก็คือต้นจะยาวขึ้น รอเวลาหน่อยนะคะ ส่วนมากก็ประมาณ ห้าหก เดือนขึ้นไป จึงจะแตกกอใหม่นะคะ ช่วงแรกๆต้นกุยช่ายก็จะสะสมอาหารไว้ที่เหง้าก่อนนะคะ เหง้าก็คือหัวที่อยู่ใต้ดินค่ะ เมื่อเหง้าแข็งแรงจึงค่อยแตกกอให้เรานำไปปลูกต่อที่อื่นได้ เช้านี้ย่าย่ารดน้ำต้นไม้ด้วยบัวรดน้ำนะคะ ใช้น้ำปกติก็คือไม่ได้ผสมอะไรลงไปค่ะ ตรงนี้จะเห็นว่ามีใบไม้ เพราะว่าถังรองน้ำอยู่ใต้ต้นไม้ค่ะ ข้างบนนี้ก็คือจะมีต้นโมกนะคะ จะทำให้เราทำงานไม่ร้อนเกินไป ช่วงเวลานี้ก็คือเวลาแปดนาฬิกานะคะ ค่อนข้างร้อนนิดนึง แต่ถือว่ายังเป็นแดดที่มีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะ การรดน้ำต้นไม้หากรดน้ำสายเกินไป คือหลังจากเก้าโมงไปแล้ว ก็จะเป็นผลเสียกับต้นไม้ค่ะ จะทำให้ใบไม้เหี่ยวได้ เพราะใบไม้รับความร้อนอยู่นะคะ แล้วเราเอาน้ำเย็นหรือเอาน้ำไปราดรดในเวลาที่สายเกินไปหลังจากเก้าโมง ก็ใบไม้ก็จะไม่สดชื่นเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้ถือว่ายังได้อยู่ค่ะ แดดดีมากเลย แดดดีและลมพัดผ่านเย็นมากค่ะในช่วงเช้า อากาศดีดี ย่าย่าสูงวัยแล้วนะคะ ผู้สูงวัยต้องหางานให้ตัวเองทำค่ะ เพื่อสุขภาพร่างกายจะได้แข็งแรง หากเรามัวแต่นั่งนอน ดูทีวี ดูโทรทัศน์อยู่นะคะ เส้นสายก็จะยึดเอาได้ค่ะ ต้องลุกขึ้นทำอะไรให้กับตัวเองอย่างนี้นะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้น และผลประโยชน์สูงสุดก็คือ ได้มีผักที่ปลอดสารพิษไว้รอบๆบ้านนะคะ ไว้รับประทานในบ้านค่ะ และมีเวลาที่เป็นอิสระแล้ว เพราะว่าอายุเยอะที่ไหนก็ไม่จ้างเราทำงานแล้วนะคะ เราก็หางานให้ตัวเองที่บ้านค่ะ คือสร้างงานขึ้นมาเอง ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย